สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dragon Age Inquisition
Farewell.
Channel นี้เราได้นำเสนอเนื้อเรื่อง quest หลักกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมา วิ่งเล่นใน Hinterland กันค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังจากที่เราไปเจอ Mother Giselle ใน Hinterland แล้วนะคะ ตอนนี้เกมก็จะให้เรา มุ่งไปสู่โลกกว้าง นี่เราอยู่ในอาณาจักรเฟเรลเดน ก็จะมีป่าเขาทุ่งหญ้า ทุ่งนา ฟาร์ม
I don't know.
ก็ เราจะเก็บ quest ให้หมด มีอะไรรับมาให้หมด เบื้องหลังฮีโร่เรา ก็เป็นแค่เบสประชาชนดีๆนี่เองในเกม อาร์ พี จี จริง quest ในเกมนี้มันก็ คล้ายๆเกมออนไลน์เหมือนกันนะคะ เวลาเราทำ quest ไหนเราก็ mark เอาไว้ มันก็จะมี
Gonna be a long, hungry night.
จุดให้เราวิ่งตามไป ง่าย มาก
These people need food.
There are rams out in the hills.
โอเค
Good eating, cooks easy,
เราต้อง ไปหาอาหารให้กับ
no lords around to kill you for poaching.
ผู้อพ
Too dangerous to go out in town.
ผู้อพยพลี้ภัยค่ะ
More likely to find mages than luck.
ตอนนี้ใน Hinterland เกิดสงครามระหว่าง Mage กับเทมพ ลา
Luck won't the fat
ทำให้มีคนบาดเจ็บมากมาย โอเค ต้องไปหาเนื้อแพะมาสิบชิ้น แล้วก็ power อีกสี่คะแนน power ก็เก็บได้จาก quest หลักทั่วไป แล้วก็ ตั้งแคมป์ปิดลิฟต์อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้ power
Do you know what it was?
Yes, sir.
power พวกนี้ก็ใช้ในการ ทำ quest เนื้อเรื่อง
You there. Can you help my wife? Please, I beg you.
ช่วยภรรยาฉัน ด้วย
What's wrong with your wife?
She gets sick when the weather's foul. Can't catch her breath, like cobwebs in her lungs.
เธอป่วย
Our son Hindle makes a potion that lets her breathe. He's the only one who can make it, but <laughs> he's joined that cult in the hills.
ลูกชายได้ทำ potion ไว้รักษา
Please, get to him and tell him what's wrong.
เธอ ไว้รักษา แม่แล้วนะคะ
Without that potion, she'll die.
เราต้องไป เอา potion กับลูกชายมารักษาภรรยาของเขา แหละ เรายังไม่ไปค่ะ เรา จะรับ quest ให้ทั่วก่อน สามเหลี่ยมนั้นคือธง โอเค เราลองไปปิดลิฟต์อันแรกใน Hinterland ก่อน ไปทางไหน ถ้าจะให้ไวนี้เราต้องไปรับ quest เอาม้ามาขี่ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เราขยัน ขยันวิ่ง เราวิ่งด้วยเท้าเปล่าไปแล้วกัน มาแล้ว ไปปิดริฟอันแรกกัน อยู่ตรงไหน นู่นล่ะที่ mark ไว้ อันนี้ถนนไปหมู่บ้านเรดคลิฟนะคะ ถ้าคนเล่นภาค Origin มาจะรู้จักเลย ในภาค Origin น่ะ เราเคยเข้าไปในหมู่บ้านเรดคลิฟแล้ว ไปขอความช่วยเหลือ ให้เอากองทัพไปสู้ดักสปอน คราวนี้เราจะได้ ได้เดินเที่ยวนอกหมู่บ้านเรดคลิฟนะปีศาจออกมาแล้ว ลิฟต์อันนี้อยู่สูงมากเลย ว้าปีศาจออกมาสามตัวเลย จะทันไหม กลางบาเรียก่อน อ่า ไม่โดน รำคาญจริง นั่น ลิฟต์อยู่ข้างบน ปิดได้ โอ้ย โดนอะไร โดนหลุมลิฟต์ค่ะ โอเค ปิดได้แล้ว อันแรก ตุ้ม ได้ power มาหนึ่งคะแนน ต้องเก็บก่อนถึงจะได้ค่ะ เรียบร้อย เก็บของ บ้าหอบฟาง เอาล่ะ ต่อไปทำ quest อะไรดี น่ามี quest ให้รับด้วย เครื่องหมายตกใจ มีอะไรเรารับหมด เราคือเบ๊ประชาชน มีแต่หนังสือ ไปค้นหาในถ้ำบนเนินเขา ในถ้ำบนเนินเขามีอะไร ไหน
Really spend most of your time in the Fade?
As much as is possible. The Fade contains wealth of knowledge for those who know where to look.
Sure, but I don't know how you dream, let alone wander around in there. Especially when the shit that comes out of the Fade generally seems pretty cranky.
So are humans, but we continue to interact with them when we must.
คลิปนี้เราจะล้างบาง Hinterlands นะ เจออะไรเราฆ่ามันให้ตายหมด
Mages and Templars and innocent people caught in the middle. Some things never change.
สงครามเมจกับเทมพลาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ภาคนี้เรายังเล่นกับประเด็นเมจกับเทมพลาตี กันอยู่
Hopefully the Inquisition can find some way to help these people.
โซลัสก็บอกว่าหวังว่า Inquisition จะหาทางออกให้กับพวกเขาได้ค่ะ
Bandits up ahead. Something anyway, they're blocking the road.
เอาล่ะ quest นี้เราต้องกำจัดโจร ตามทาง
What can you tell me about the attackers on the road?
Several groups, some of them with bows. They've got better armor than most around here. It's too many for us. If you head out there, careful you don't get flanked. They don't take prisoners.
You don't think they're bandits?
Bandits wait until people are vulnerable, then hit them fast so nobody escapes. These bastards show themselves too early.
โอเค
They care more about driving people away than taking loot. They're either stupid or they're more than just bandits. And they're too well armed for stupid.
Thanks for the warning.
ขอบใจที่เตือน เอาล่ะ ได้อะไรมาบ้าง อาวุธใหม่ ธนู ใช้ไม่ได้ เราใส่ชุดของแถมที่ให้มาตั้งแต่ต้นเกมนะคะ ดีสุดแล้วตั้งแต่ต้นเกม ชุดคูนารีแสนเซ็กซี่ โอเค ลุยต่อ ไปไหนดี เอาล่ะ ตรงนี้ไปกำจัดโจรกันดีกว่าไหม นี้มีแคมป์ โอเค เคลียร์โจรตรงนี้ได้เราก็จะตั้งแคมป์ได้นะคะ ถนนทิศตะวันออก ฆ่ามันให้หมด
Bandits ahead!
คาซันดาไปเลย เกมนี้ผู้หญิงเป็นงวงนะ ไม่ใช่ช้างเท้าหน้าเป็นงวง เป็นคนคอยนำ ออกไปแท้ง ในบรรดาแท้งนี่คาซันดาเก่งสุดแล้วค่ะ นางเป็นอมตะ ไม่เคยตาย
I doubt that's the last of them.
ยกเว้น โหมด Nightmare โหมด Nightmare นี่อมตะยังไงก็ตาย ค่ะ
According to my research, the ancient elves may have set up wards in here.
แต่อันนี้เราเล่นโหมด normal นะเพราะว่า
If we can find the artifacts they used,
จะได้ไม่ เครียดเกิน
it may help strengthen this area against tears.
ไป เอาแหละ เกมนี้ เอ็กซ์ พี ส่วนใหญ่เราค่าประสบการณ์อะเราจะได้จาก quest มากกว่าตีพวกศัตรูตามทางอะตีแล้วมันได้น้อย เลเวลมันช้า ทำ quest น่าจะได้เยอะกว่า
Peace. I am no danger to you. My name is Miris. By your weapons, I see you come ready for battle. Perhaps we face a common enemy in these demons.
มาทำอะไร ที่นี่
Are you fighting the demons on your own? Fighting the demons is pointless. There will always be more, and I have no means of closing the rifts. But I have heard of elven artifacts that measure the veil. They may tell us where new rifts will appear. I was not expecting so many demons, however.
สิ่งประดิษฐ์เอ ล
I believe one of the artifacts is nearby. Can you help me reach it?
ได้ เลยเราต้องการค่าประสบการณ์
It sounds worth investigating. Thank you. It shouldn't be too much farther ahead.
เราพร้อมช่วยท่าน ไป
Thank you for joining me. I do not think I could have done this alone.
เอาแหละ ทำไมมา อยู่ที่นี่ล่ะ
How did you come to be here? I was, am, first of Clan Venen. I left in service of my clan and saw that great tear in the veil on my journey.
เป็น คนแรกของ แคลนเว เนน
I know more of magic and the veil than any Shemlen, so I hope to help.
Maharal Darlene.
I... We should keep moving.
โซลัสพูดอะไรไม่รู้เป็นภาษาเอล แปลไม่ออก ไปกำจัดโจรก่อนนะคะ แล้วตั้งแคมป์ จะได้มีจุด fast travel เพิ่ม ไอ้ โอ้ย กางบาเรียให้คาซันดาก่อน โอ้ยธนูมาจากไหน ทำไมต้องลอบทำร้าย สาวน้อยผู้อ่อนแอด้วย
They are retreating. We must pursue.
ตามไป โซล่าบอกว่าให้ตามไป โอเค ใกล้จะถึงแคมป์แล้ว ที่ตั้งแคมป์เรา เย่เล่นเมดนี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เอาล่ะ อันนี้บอส ฮ่าฮ่า โดนเผา เผามันให้หมด นั่น Quest complete สำเร็จแล้วเราก็เก็บของงก ช่วงแรกจนนะคะ เราต้องเก็บให้หมด เก็บขยะเอาไปขาย ได้ power มาหนึ่ง นี่ เก็บโลหะ เก็บแร่เอาไปคราฟชุดเกราะอาวุธ
We could make camp here.
ถ้าเล่นโหมด Nightmare เนี่ยต้องเก็บกันตาเหลือกเลย พวกแร่ พวกหนัง พวกผ้าอะไรพวกเนี้ย โอ้โห เอามาคราฟของใส่กันรัวๆ แต่ถ้าเล่นโหมด normal นี่ไม่ต้องคราฟก็ได้ เราเก็บจากหีบอะมาใส่ก็จบเกมได้แล้ว โอเค ตั้งแคมป์แล้ว ตอนนี้ตั้งไป quest เนื้อเรื่องหลักเขาจะให้เราไปที่เมืองเหลืองวาลรอยัลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามี power แค่สามคะแนนเอง เราต้องหาเพิ่มจากการทำ quest ต่อ ไปดูกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง แถวนี้ เก็บอีกแล้ว งกจริงๆ เก็บให้หมด เรางก เอลรูท ลากเอลเราจะเอาไปทำพวก potion นะคะ ตอนนี้เรายังปลูกเองไม่ได้ เราต้องเด็ดตามทางไปก่อน ตัวอะไรบินอยู่ข้างบน ได้ยินเสียงกระพือปีกวูบไหว
One down!
เจ้านักเก็ต โอ้ยมังกร ไอตัวนี้แหละที่เราจะต้องฆ่าเป็นตัวแรก แต่ฝากไว้ก่อนเถอะ รอเราเลเวลสิบสามก่อนแล้วเราค่อยมาเจอกัน นะจ๊ะ ไปก่อนแล้ว ไปทำ quest ต่อ
Away with you!
ฆ่ามันให้หมด ฆ่าให้หมด Hinterlands เอาหนังมาทำชุดเกราะ เอามาทำรองเท้า เอาแหละ ไปไหนต่อ นี่ อันนี้ quest อันนี้เป็น quest ของโซลัส เข้าไป activate
Nothing to report, sir.
สิ่งประดิษฐ์ของเอลฟ์ตกลงจะไม่ไปเอาม้ามาขี่จริงๆแล้วเนี่ย วิ่งเอา วิ่งไปก่อนละกัน เรายังต้องเก็บผักเก็บหญ้า เก็บแร่อีก ไป เก็บให้หมด เก็บของนี่คนเล่นมันก็สนุกดีนะคะ แต่คนดูคงจะเบื่อหน้าดูเลย อีนี่เก็บจัง เก็บอยู่นั่นแหละ จะงกไปไหนเนี่ย เอาหมดแล้ว ไป อันนี้ทางกลับบ้านนะ ยังไม่ต้องกลับ เรายังไม่กลับ เรายังงกอยู่ ไป ต่อ เก็บหนังมา อ้าว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหลือให้เราเลย โอเค ถ้าที่เก็บของไม่เต็มนี้เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรเก็บให้หมด ดูซิได้อะไรมาบ้าง เนี่ย ได้หมวกกันน็อก อาวุธเต็มเลย คาถาขยะ เอา แต่เอาไว้ขายได้นะคะ พวกนี้ ไม่ต้องทิ้ง ตอนนี้มีเงินอยู่แค่เจ็ดสิบเอง เก็บเยอะๆ เอาล่ะ อันนี้เข็มขัดกัน กันธาตุเย็น อันนี้แหวน แหวนกับดักหนามของแวลิก ใส่ไป เอาละ เฮ้ย เราก็เป็นเมดนี่หว่า เราก็ทำไอ้นี่ได้ ให้โซลัสนำละกัน นี่อะไรเนี่ย โอเค เราจุดไฟ ได้ชุดเมดกับคาถาจุดไฟอ่ะ นั่น ได้เสื้อใหม่แล้ว โซลัสเปลี่ยนเสื้อบ้าง ใส่ตัวเก่าแต่เริ่มนะ ตัวนี้ยังไม่มีหมวกนะ ต้องไปคราฟเอาที่เฮเว่น
What manner of fire is that?
I have heard of this, but never seen it
ไฟนี่มันคืออะไร
It is called Veilfire. It is a form of sympathetic magic,
มันเรียกว่า Veilfire
a memory of flame that burns in this world where the veil is thin.
Veilfire นี่มีบทบาทเยอะมากนะคะ หลังๆเนี่ย มันจะเป็น puzzle ของเกมส่วนใหญ่เลย ต้องฆ่าให้หมดก่อน ถึงจะ activate นี่ได้
Sense elven magic somewhere nearby.
เรียบร้อย โซลัสสัมผัสได้ถึงพลังเวทมนต์เอ ล
Yes, the wards are helping to strengthen the veil. This area should be safer for travelers now.
อ๋อ ไอ้สิ่งประดิษฐ์เวล Veilfire เนี้ยค่ะ มันจะทำให้ The Veil แข็งแกร่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้รอยแยกบนท้องฟ้าทำให้ The Veil อ่อนแอลง ก็เลยทำให้ปีศาจจากเฟดซึ่งเป็นโลกในอีกมิติหนึ่งอะออกมาเข้ามาบนโลกมนุษย์ได้ง่าย จบแล้วคราวนี้เราจะไปไหนต่ออ๋อเงียบจังอ่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยใน Hinterlands นี่คงใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เพราะเราเอง จับไปทำหนังให้หมด ถลกหนังไปทำเสื้อผ้า แหละ อืม ไปไหนดี เปิด quest ไว้เยอะมาก กลับแคมป์ก่อนละกัน Fast Travel เกมนี้สะดวกมากเลยอะค่ะ พอปลดล็อกได้หมดแล้วนี่ จะไปตรงไหนก็ง่ายสะดวกสบาย ม้านี่แทบไม่ค่อยได้ใช้เลย เออ สรุปว่าเราจะไปเอาม้ากันไหมเนี่ย หรือเราจะไปเปิดแคมป์ก่อน หรือจะปิดลิฟต์ดี โอเค เราไปปิดลิฟต์อันนี้ ระหว่างปิดลิฟต์นี่เราก็จะทำ quest หาเนื้อ เนื้อแพะไปด้วย ยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ potion ได้ potion แค่ประเภทเดียว ไป ไปปิดลิฟต์ ตอนนี้ power เราได้แค่สาม เราต้องการอีกหนึ่งคะแนน เพื่อจะได้ไปทำ quest เนื้อเรื่องต่อ นั่น เราเจอแพะแล้ว วิ่งเร็วมากเลยตามไม่ทัน อ่ะ ต้องแช่แข็ง เนื้อแพะแช่แข็ง อ่า ได้แล้วหนึ่ง เหลืออีกเก้า นะ เต็มเลย เล่นสายโจมตีระยะไกลก็สะดวกเงี้ยค่ะ แพ้มันวิ่งเร็วมากเลย น่าสงสาร แต่มันจำเป็น โอ้ อ่า เก็บให้หมด อ่า เต็มเลย เอลรูท อืม งก ไป เก็บเหล็ก อ่านเจอแพ้แล้ว ไม่รอด ตอนนี้ได้เนื้อกี่ชิ้นแล้วเนี่ย ได้สี่ชิ้นแล้ว โอเค ตรงนี้มี quest ด้วย มีเครื่องหมายตกใจ quest อะไรวะ คาเลหาดฟุตโฮ